ฮัลโหลสวัสดีผมกอมนะฮะ ตอนนี้เกม Minecraft ครับ วันนี้เราจะมาแกล้งคนดูกัน ผมได้ลง mod ฮีโร่บาย ไปนะครับ เป็น mod ของยูทูบเบอร์คนนี้นะฮะ สามารถเข้าไปตามลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะไว้ได้ครับ ไปโหลด mod เข้ามาเล่นได้ โอเคอ่าคลิปนี้เป็นคลิปย้อนหลังจาก stream นะจากช่อง Gzaguay ไลฟ์นะครับผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามเพื่อติดตามไลฟ์ที่ สามารถติดตามไลฟ์สดๆได้นะครับผมก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะ โอเคเอ่อไปดูคลิปกันได้เลย แล้วก็ขอบคุณสำหรับ fan art นะครับผมที่ส่งมาแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะส่ง fan art ก็สามารถติดแฮชแท็กใน ไอ จี ว่า แฮชแท็ก จีซ่ากวย fan art นะครับผม โอเค
พยัง
มา ในเข้าเซิร์ฟยังเข้านะเข้าแล้วนะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ยนี่ไง มีคนดูปะเซิร์ฟลื่นปะวะ น่าจะลื่น
ลื่นไหมอ๋อกูลื่นไหม
น่าจะลื่นน่าจะลื่น อะไรอะ
ก็ได้ไม้ฟรี
กูก็ว่ากูตัดสองอันแล้วได้อันเดียว
เซิร์ฟอะก็ลื่นแต่คือเกมกูอะไรเฮ้ยไม่เดี๋ยวจะรู้กันเนี่ย
เฮ้ยมันจะมืดแล้ววะเนยกูเปิดเซิร์ฟค้างไว้นานมันจะมืดแล้วอะ
ฮะ โอ้โหแล้วมันเปิดไว้ตั้งนาน
เราต้องเอาชีวิตรอด ทำอะไรเดี๋ยวตัดไม้แล้ว
โอ้ย
เราขุดหลุมอยู่ไหมเนยหา
เออ
หาแกะปะน่ากลัวนะเว้ยเกม Minecraft อะเฮ้ยแกะเจอแกะแล้ว
มันดี
ชูกาอยู่นี่แหละ บ้านเราอยู่นี่แหละเนย
ถามจริง
เออ อยู่นี่เลย อ่าฆ่าแกะเลยไหม
เฮ้ยมันมีไม่พอดิ
หาเหล็กเหรอ
จะลงไปขุดหิน
เอ้ยไม่เห็นมีซอมบี้เลยอะไรวะ ปรับโหมดเลยวะเนี่ย easy นะ
อุ้ยตกใจคุณเข้ามาดูแล้วชื่อชื่อเขาเป็นเนยเอง
คนชื่อเนยดูเนยเหรอ
เออ
สวัสดีครับสี่คนแล้ว โอเคไปเจอเจอเหล็กยังอะ
ยังไม่เจออุ้ย
อะไร
เจอแล้วเจอได้แล้ว
จริงเหรอ ในที่สุดลาดวะดูเดี๋ยวลาดโอ้โหเฮ้ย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 
ไอเดี๋ยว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 
เนยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้นะซอมบี้เนยมึงเห็นอะไรไหม
มึงลงหมดอะไรให้กูเดี๋ยวให้กูลงหมด
Mod อะไร มาเกมทำให้เกมเลื่อนเฉย
ใช่เหรอ
เออ
กูลงหลุมก่อน <laughs>
อะไรวะ
ไปดูใหม่ไปดูใหม่
ป่ะนี่แต่อาหารจะหมดแล้วนะ
โอ้เฮ้ยตกใจเบือดห่วย
ซอมบี้กลัวอะไรอะเย้
เฮ้ยแค่เสียงแค่เสียงแค่เสียง
ไม่มันเมื่อกี้ไม่ใช่แค่เสียงอะมันโผล่หน้ากู
กูไม่เห็นนะ
อะไรวะเนี่ย
เออมันโหหน้ากูจริง
เฮ้ยกูจะตายแล้ว
คิดว่ากลัวป้าแค่แค่ฮีโร่บายวะ
เดี๋ยวนี้อัปเดตใหม่เหรอ
ใช่เหรอ
มาคามาเอ้ยซอมบี้เด็กโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมาตีสูงขนาดนั้นเฮ้ยเนยมึงจะตายเอาเอากูตีมันไม่โดนอะ
มึงกูจะตายกูจะตายกูจะตาย
เนยไป ตายเพื่อนจะได้มาเจอกันไงไม่งั้นเดี๋ยวหลงทางโอ้
เออ
มาครับอัปเดตอัปเดตใหม่มี
เราบอก
ฮีโร่บายด้วย
ได้เหรอนี่ไง
ที่
เฮ้ย
เนยมาเข้าไปกัน
เฮ้ยตีมัน
เนยข้างหลังมึง
ฮะ กูไปตีมันเมื่อกี้อะ
เนย เนยมันมันมองกูด้วย
มันมองไม่เห็นเลยอะเมื่อกี้กูไปตีมัน
เนยมันมันมองกูด้วย
อ่า ไปเก็บของได้ไหม
เนย ไปเราเราตายตรงไหนวะ อุ้ยเหี้ย
อ่ะฆ่ากูสิให้กูตายอีกรอบนึงสิ เออนั่นแหละ ฆ่ากูมาเล่นอะไรอ่ะ
เฮียเมื่อกี้กูตกใจเมื่อกี้กูตกใจจริง
โอ้ยกูอีกแล้ว
เฮีย อะ
เฮ้ยเอ้าจะแอปเปิลไอ้นี่ก็ยิงจังเลย
ตกใจมามามาตัดไม้ตัดไม้
ไปหาหินอ้อมหายอ่ะ
นี่ไงตัดไม้อยู่เนี่ยก็ปกติป่าวะ Minecraft มันก็มีฮีโร่
เออเออปกติแหละ
ฮีโร่บายตั้งนานแล้วปะ
เออเออเออใช่
ใช่ไหม
เออมันแบบมันเรียวมาก
นี่แหละ Minecraft ปกติก็เป็นอย่างนี้
อืม กูไม่ขุดแหละ
ครับที่คุณก่อน
เฮ้ยพูดเพราะว่ะ
<laughs> อ่าอาหารไม่มีกินแอปเปิลก็ได้ แอปเปิลเพิ่มน้อยอย่างวะในไปทะเลทรายกันไหมที่ทะเลทรายต้องมีไอ้นี่แน่นอนต้องมีพีระมิดแน่นอน
อืมกล่อง เฮ้ย
อะไร
มึงเห็นปะ
เห็นอะไร เห็นอะไร
ทราย
เขาบอกว่า ฮีโร่บายไม่มีอยู่จริงหนูก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
ทำไมตัวกูมันเขียวอ่ะอันติดสถานะ
กินนมดิแต่ไม่มีทาง
ไม่มี
เนยเราไม่มีอาหารกินนะเราต้องฆ่ากระต่ายแหละ
เฮ้ยแต่กระต่ายตัวยังน้อยอยู่เลย
นี่ไงเนยไปรีบรีบหาอาหารก่อนเข้าเถอะขอร้องหาเตียงเราน่าจะฆ่าแกะนี่ไงลงถ้ำก่อนไหมอ้าว shit
โอ้โห <laughs> กูเห็นกูเห็นกูเห็น
เนยไม่อย่าตายนะขอร้องตายเกิดไกลนะเว้ย
เฮ้ยทำไม มึงมันมีแต่ creeper อ่ะ
เออเยอะมากกลับมาเถอะ ไปที่อื่นก็ได้น่าจะมีหมู่บ้านแถวนี้แหละเนอมาเลยอะ
อ่า
ไปไปทางนี้ดีกว่าค้าไปแล้ว
ฆ่ากระต่ายไปยัง
ทำทำเตาว่าทำเตาเผา
เป็นคนสุพรรณเนาะ
เออเป็นคนสุพรรณ
ลิงเหลือเกินมีกี่ตัว
ตัวหนึ่ง นี่ไง ไปขอกินก่อนนะอาหารหมดแล้ว
ไม่มันไม่โดนอ่ะ อะไรอ่ะ มันทำไมเหรอ
กู กูฆ่ากระต่ายไปแล้วมันก็โผล่มาตีกูต่อหน้าเลยอ่ะ
มันตายปะ
ตายมันฆ่าเราได้ด้วยเหรอ
โอ้แล้วมันไกลอ่ะ
ไม่ไม่ไกลกำลังวิ่งไปเก็บแอปเปิลมาลูกหนึ่ง
แต่ต้นไม้มันจะโผล่มาฆ่ากูไหม
ฮีโร่บายอะไรไม่มีหรอก ฮีโร่บายเกม Minecraft ไม่มี ฮีโร่บายหรอกที่เห็นมันคือภาพลวงตาครับทุกคน
รอรอรอ
ใช่ เราคิดไปเองไงเราเล่น Minecraft จนหลอนอะ <laughs> เล่น Minecraft จนหลอน ไหนวะ
ไมน์คราฟต์หรืออะไร
เอ้ยนี่ไงเจอละถ้ากระต่ายทำกูตายได้เหรอสงสัยเมื่อกี้น่าจะไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรนะเมาแดดเมาแดดสลบสลบเฉยๆ
อ๋อแล้วก็แบบหลอนประสาทหลอนอะไรอย่างงี้ปะ
เออเออเออ ใช่ใช่ใช่น่าจะเมาแหละ
อืม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรทุกคนผมปกติดี
อืมเดี๋ยวกูจะตาย ไปตรงนู้นตรงนู้นมีทุ่งหญ้า
งั้นคนนี้ก่อนไปไปไปนำนำนำมีแอปเปิลเดี๋ยวเอากินมาเอาแอปเปิลมา
เอา
เอาไปไม่ไม่มี ฮีโร่บายหรอกนะไม่มีคิดไปเองทุกคนคิดไปเอง อ้าว เนย
อ๋อ
อ๋อ <laughs> นึกว่าไม่ได้ก็ว่าวิ่งตามกันมาติดติดหายไปไหนวะเฮ้ยหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้าน
ไหน
อยู่ทางซ้ายทางซ้ายในในทะเลทรายตึง
โอ้ยกระต่าย
ตึดึง ตึดึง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 
อุ้ยไม่ขากันวะมีอะไรให้กินไหม
ตึดึงดึง เฮ้ยนี่ไงนี่ไง ฟางข้าวดิแกเอ้ย ว่าคลิกขวาที่เตียงก่อนเลยเดี๋ยวถ้าถ้าเราตายมันตายได้หลายหลายกรณีมากเลย
อ๋อ
คลิกขวาที่เตียงไว้ก่อนเตียงอยู่ไหนวะเตียง โอเค
เตียงสีเขียว
เออ
มา
โอ้ ของเต็มเลย อยู่ในทะเลทรายไงแดดมันร้อนอะไรเงี้ยมันก็เลยเห็นภาพแปลกๆไปบ้างเนาะ
อืม
<laughs> โอ้โอ้ โอ้ โอ้
ฮะ แต่ของกินแหละ อืม
โอ้
ทำไม
ตกตกตก
เออแป้งผักมันมีแค่นี้เองเลย
ใช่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 เนยเนยทุบทุบทุบบล็อกข้าวออกเออ
แตกแล้ว เอาขวานจามหัวมัน
ไม่มีขวาน เลยเออได้มาสามก้อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหล็กเหรอ
ถ้ำ
ขุดทำไมอะ
ไปดิ
<laughs> แล้วทำไมต้องให้กูไปอ่ะ
<laughs>
ไอ้กูทำทอชมาแล้วทอชมีไลค์จูดูเอ้า เฮ้ยนี่ไงมีเหล็กมีเหล็กนี่ไงมีเหล็ก
เรา เราจะมาขุดถ่านทำไม
เอ้ยอาหารหมด เดี๋ยวเดี๋ยวไปคาบขนมปังข้างบน
ถ้ำถ้ำลึกปะ
ไม่ลึกแค่นั้นแหละ
เฮ้ย
ได้เหล็กมาสี่อันละเราจะอยู่ถึงตอนกลางคืนไหมหรือว่าจะนอน
นอนเถอะ
เอ๊ะทำไมอ่ะ
มันต้องพักผ่อนนะเว้ย เฮ้ยมันมีวัวตรงนี้นะ
ไม่ชาวบ้านวิ่งหนีอะไรวะ ชาวบ้านวิ่งหนีอะไรกันมืดแล้วอ๋อ
มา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 กิน
แล้วอยากอยากเห็นนะว่าที่หมู่บ้านจะเป็นยังไงวะ
ก็รอให้มันมืดซึ่งแน่ๆกูไม่อยู่แน่นอน จะทุบเตียงทำไมอ่ะ
นี่นี่นี่ในบ้านบ้านนี้บ้านไหนวะ เฮ้ยบ้านนี้มีสองเตียงบ้านนี้มีสองเตียง โอ้ โอ้ ในบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้เฮ้ยเนี่ยเนี่ยอยู่นี่ก่อนได้ไหม
ทำไมอ่ะ
อยากอยากเห็นอะจะพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ไงว่ามันแค่ภาพหลอนมันไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยเห็นไหมไม่มีแล้วไม่มีฮีโร่บงฮีโร่บายอะไรคิดไปเองเราคิดไปเองนะครับทุกคนใช่ไหมเนย
อืม เออ <laughs>
เราคิดไปเองเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีแต่ Enderman เฮ้ย
อะไร โอ้ ไปเข้าบ้านนอนเถอะมึงคือจ้องหน้ามันอยู่
กูจ้องด้วย
ได้แล้ว
เนี่ยเรานอนเถอะ นอนเถอะไอ้เหี้ย หลอน โอ้โห
อุ้ยควีน ไหนมันไปหรือยังโอ้ไม่ไปด้วย
ไอ้เหี้ย
นู่นมันเดินมาแล้ว แม่มันมาแล้ว
มันไม่มาคิดไปเองเรื่องจริง
แล้วเมื่อกี้อะไรตีกูอะ
ซอมบี้ไง
เอาเหรอ
หลอนไงเราหลอนเรานอนดึก
เออเรานอนเช้า
<laughs> เนี่ยไม่มีแล้วมีอะไรวะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อแมงมุมแมงมุม ไอ้หลอนไปหมด <laughs> หาของหมดแล้วเหรอ
หึ
เราเหนื่อยเราเหนื่อยเราพักผ่อนไม่เต็มที่ไงก็เลยเห็นภาพหลอนเออ นู่นนู่นไปไปไบโอมนู่นไบโอมอะไรวะอ่ะ
โอมต้องเลยขึ้นมาเลยขึ้นมา
<laughs> ทานทานขุดทาน
เออขุดไปขุดไปดีทำงานดี
เฮ้ย
เพื่ออะไรอ่ะเดินขึ้นก็ได้ เฮ้ย ฆ่าแกะทำไม
ทำเตียงไงเผื่อไปไกลกว่านี้
แล้วทำไมไม่เอาจากหมู่บ้านมา
เออวะ
ไปขโมยมาอันหนึ่ง <laughs> เออ
อ่าภาษาแบบไม่ให้มืดแล้วนะ <laughs> ยังจะมาจะอีกเหรอเอ้ยแล้วเราจะฆ่าหมูทำไมในเมื่อมีขนมปังเยอะขนาดนี้ไม่ใช่แค่คนดูที่ตกใจคนเล่นก็ตกใจ
กูที่กูที่มองไม่เห็นอะไรแล้วก็งง แล้วจะเนิร์ดทำไม
เออจะเนอร์ทำไมคนสุพรรณหรือไงเป็นคนที่ไหนไอ้เหี้ยภาษาใต้ละ
เป็นคนเป็นคนดีหน่อย
เป็นคนดีไหนนี่เป็นคนดีไหน
<laughs>
แต่ก่อนชอบไปโอมสวามมากเลยเพราะว่ามันมีดอกไม้สีฟ้าฟ้า
เฮ้ย นี่ไง
ไม่อีกแบบหนึ่งอ่ะมันเป็นสีฟ้าแบบไอ้นั่นอ่ะ
เดียวอ๋อ
ไม่มันคนละดอกกัน
ไม่ใช่
นี่ดอกนี้สวย
หาจนภัยฮะ
อุ้ย ไปไปพอพอพอบะ พอทัลเอ่อรูนพอทัลนู่นนู่นข้างบนข้างบนเขาเนยตามมาอยู่ปะเนี่ย
รู้กิน
อะไรอ่ะกินอะไร
ก็ก็กินแล้วมันแม่เนี่ย
กินอะไรก็เห็นมันถือต้นไม้อยู่อะ
ไม่กูถือแอปเปิลดิ
เมื่อกี้ถือต้นไม้ไปย้อนดู stream ดิมีกล่องปะ
เป็น
ไม่มีกล่องด้วย
ไง
ไม่มีไฟแช็กแล้วก็มีลูกไฟอันนี้เหล็ก
อ๋อกูว่าทางขึ้นขึ้นไม่ได
ได้เหล็กมาอันนึง
้
ถ้ามันมีป่า ฮีโร่บายมันแค่ bug เขาอาจจะใส่ผิดใช่ไหม มันมี
อืม
ไปไปไปลงลง
ไปผิดทางไป
ไปทางนู้นดีกว่าทางนู้นนะอ๋อถึงว่าทำไมแหลกเปิดซะขนาดนี้เปิดเห็น <laughs> เห็นเห็นถึงหมู่บ้านอ่ะก็ว่าทำไมมันกระตุกกระตุก
เฮ้ยกูเห็นแค่ต้นไม้ต้น
<laughs> เดี๋ยวปรับเหลือสักสิบห้าพอ เฮ้ <laughs> กว่าจะถึงน้ำ
ถ้ากูกระโดดลงไปมันจะ
ไม่ตายไม่ตายเนยขอร้องอย่าอย่าตายนะขอร้องเนยลงแบบคนธรรมดาได้ไหม
จริงจัง <laughs> ไม่อยากกระโดดน้ำอ่ะอ้า
เพื่ออะไรวะทะเลทรายต้องมีนี่แน่นอน
ไม่มีสายไง
temple ไอ ไม่พีระมิดเออ เฮ้ยเฮ้ย เนย
อะไรวะ
เนี่ยทางเนี่ย เนย
มันหายไปแล้ว
อ๋อเราตาฝาดเองแหละไปอู้อู้อู้
ว่า
เนยเหล็กเหล็กเต็มเลยโอ้โหเราจะไปหาเอ้ยเรานอนก่อนไหมจะมืดแล้ว
เดี๋ยว
เนย เนยมาแดงอยู่หลังต้นไม้
ไม่เห็นมีเลย
เนยเมื่อกี้เห็นหลังต้นไม้
เออนั่นก็นอนดูมันนั่นแหละ
ได้เสียงเข้าไหมโอ้
หนี เสียงเข้ามาอีกเหรอ
พี่เอ้ยอันนี้เอาชีวิตรอดปกติหรือ mod ครับปกติครับผมไม่มี mod ไม่มี mod ปกติเลยปกติ <laughs> ปกติ
เออ
ปกติใช่ไหมเนย มันปกติใช่ไหม
อืม โอเค
เนยตอนตื่นเมื่อกี้ไม่เห็นจริงเหรอ
เออไม่มี
เฮ้ยไม่เห็นจริงเหรอ
มันไม่มีอะไร
คิดไปเองเหรอ
ก็แค่ตื่นมาแล้ววิญญาณเข้าร่างแค่นั้นเอง
ไม่ใช่ มันปกติตรงไหนวะเฮ้ยเจอ biome birch แล้วแต่แต่ไม่ใช่
สิ่งที่น่าสนใจ
birch ที่ตามหา
ของเราเฉย
เนยเสียงเข้าไป
แม่แม่เสียงดัง ได้นะลูก อ่าแล้วมี ตอนนี้เรายังเด็กอยู่ เสียงไม่บอกกูด้วย
<laughs> ตอนนี้เรายังเด็กอยู่นะเนยนะเออปิดปิดไมค์ก่อนก็ได้พิมพ์เอาพิมพ์ในเกมก็ได้อ่าเนยมันอยู่ไหนเนี่ย ไม่ได้วิ่งตามเหรอเนย <laughs> อยู่ไหนเนี่ยเอ่อพิมพ์พิกัดมาได้ปะ เนยทุกคนครับตอนนี้เพื่อนผมได้หายตัวไปแล้วเอ่อ หายไปแล้ววะเนย น่าจะอยู่แถวนี้นี่ อ๋อนั่นไงนั่นไงเจอละเฮ้ยไบโอมต้นเบอร์สูงเดี๋ยวกัน เร็วรีบมาเร็วมาเอาอีกแหละ ทะเลทรายอีกแล้วเหรอขอร้องเลยไม่เมื่อไหร่จะเจอไบโอมที่ตามหาเนยถ้าวันนี้เราไม่เจอไบโอมนั้นเราจะไม่จบ ไลฟ์นี้เว้ยเมนปุ๊บผมก็อ่านปั๊บเลย เมนปั๊บอ่านปุ๊บเมนเมนปุ๊บอ่านปั๊บอะเมนปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บผมก็อ่านปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเลย ถ้าแบบเมนปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บมารับปุ๊บปุ๊บผมก็อ่านปั๊บเลย ขี้เกียจพูดมันยาวเจอหมู่บ้านอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยเจอแต่หมู่บ้าน อู้เจอเพชรสามอันเนยเจอเพชรว่ะเนี่ยจริงไม่ต้องลงถ้ำกันแล้วนะ วิ่งหาของอย่างนี้แล้วทั้งวัน อู้มีกล่องด้วยเหรอ เพิ่งรู้ เอ๊ะเห็นแล้วแบบแบบอ่ะเนยไปไหนอีกแล้วเนี่ย ขอร้อง ไม่ได้ตามมาเลย ยูไม่ได้ตามไอมาเลยไอจะขยี้ยูให้แหลกอ๋อเนี่ย อ่ะอ่ะเอาไปเอาไป เฮ้ยเจอพีระมิดแล้วทางนี้ทางนี้ทางนี้พีระมิดพีระมิดเจอพีระมิดแล้ว เข้าทางนี้เท่กว่าบอกเลย เฮ้ยขี่ม้าเล่นเอาวะโอ้โหเยอะมากเอาไปให้เนยด้วยเนยไม่ต้องลงมาเก็บให้แล้ว โอ้โหของโคตร ไม่มีอะไรดีเลย เอาจริงดิไม่แค่นี้แหละ อะ จะอุดทำไมอะ เฮ้ยระเบิดน่าสนใจ เก็บระเบิดมาด้วย ไม่สนุกเลย <laughs> สรุปเราไม่เจอจริงเหรอเนี่ย
ไม่มีหรือเปล่าเนี่ย
มันต้องมีดิ มันต้องมี จริงถ้ามันไม่มีอ่ะ ก็ไม่มีไง แต่มันต้องมีเชื่อดิ เราเชื่อในสัญชาตญาณของนักกล้าผู้กล้าเราต้องเชื่อมั่นในตัวเอง
มันไม่มีเว้ย
มันมีเว้ย เฮ้ยเจอแกะสีชมพูเนยเจอแกะสีชมพู เนยเจอแกะสีชมพูมันมีโอกาสเจอ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหกสี่เปอร์เซ็นต์ โอกาสในการเจอ เย้ <laughs> ปะให้เป็นอนุสรณ์สถานไว้ตรงนั้นแหละไอ้ยา ไม่เจอจริงเหรอเฮ้ยลงมา ลงมา ไปไหนแหละ ปะไปทางนี้ดีกว่า ทางนี้มีต้นเบิร์ด
เมื่อกี้มันใช้อะไรตีกู
ตีอะไรไม่ได้ตีเลย
ตีเมื่อกี้หน้ามืด
<laughs> เดี๋ยวมึงเจอตีอะไรไม่ได้ตีเลยมึงบ้าปะ
มึงตี
ตีอะไรอยู่คนละทางมันจะตีไงวะ เนย ไปไหนเนี่ยเอ้าเมื่อกี้ยังอยู่อยู่นี่อยู่เลย ยังลงมาบนดิน เหนื่อยจริงคนคนนี้
บอกว่า
เนยมึงตายเหรอ
เห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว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 เนยเนย
เจออะไร
มาดิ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 เจอในตอนที่คน ดูอยู่สามคนตามมาเลย อ้าวทำไมค้างเนยทำไม ทำไมมันค้างอะทำไมเรือมาค้างกดชิปดิกูจะเป็นคนพายเอง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยมืดแล้วเนยขอร้องไปนอนก่อน เรือ เรือมาแล้ว เออกูคิดว่า โอ้
เมื่อกี้สติกูหลุดเฉย
เฮ้ย มามาจะจบคลิปจะจบไลฟ์ละเนยยังไม่ทันถึงเลยมัน
ทำไมอ่ะ
มันอยู่บนเกาะ ขออ้อมแล้วกันเนยท้องฟ้าเปลี่ยนวะ
เปลี่ยนสีสวยดี
เฮ้ยมันมีแค่นี้เองอะเฮ้ยตรงนู้นอีกโอ้โห ไม่อะแต่มันก็มีแค่นี้เอง ทำไมน้อยจังวะถ้าเราตัดต้นไม้ อะก็ได้ไม้ ปกติเนยมันค้างอะเนี่ยเน็ต
เออไม่เห็นอะไรเลย
เน็ตมัน เนยมึงหลุดไปแล้ว
จุดอะไรก็ยังอยู่
มึงหลุดไปแล้วเนยเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนว่าดินแดนแห่งนี้มันใหญ่แค่ไหน
ไปยืนจ้องหน้ามันอยู่เฮ้ยเมื่อกี้มันหลับตาด้วย
หลับตาได้ด้วยเหรอเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่มานี่เห็นของที่ แล้วเรือไปล่มอะไรบนบนนู้นนะเขาเรียกว่า
ไหนเรือ
biome อะไรอะ Curse Forest biome ป่าต้องคำสาป อู้เหล็กเต็มเลยเฮ้ยหมู่บ้าน <laughs> เฮ้ยหมู่บ้าน หมู่บ้านใน biome นี้ก็มีเหรอใช่หมู่บ้านไหมหมู่บ้านจริงด้วยเอ้ยเหมือนหมู่บ้านโบราณโอ้เจอ emerald สองไม่เห็นมีอะไรเลย
เพราะว่าหมู่บ้านนี้สวยสุดละ
ใช่เหรอไม่ใช่มันอาจจะเป็นเพราะ biome ก็ได้นะเรามาข้ามเรามาข้ามมันจะข้ามยังวะต้องออกไปดูเอ้ยนี่ไง มันเห็นดวงอาทิตย์ด้วยอันแรกเลยอะ
การตลาดที่นี่โคตรดีอ่ะมึง
<laughs> ก็เอา emerald ไปแลก เราจะวิ่งใส่มันอย่างเดียวนะเฮ้ยกูมีระเบิดด้วยเนี่ยกูมีระเบิดไม่เป็นไรมึงมึงตามหลังกูนะ
แหละ ที่ว่าตายกันเพราะระเบิดนี่แหละ
<laughs> ไม่เฮ้ยเนี่ยไปทางนี้ปะทางนี้น่าจะเป็นโล่งๆเออจริงๆ skin กูน่ากลัวกว่าฮีโร่บายนะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะเฮ้ยสวยมากอ่ะตอนกลางคืนสวยมากเลย
จริงก็ซื้อ
น่าจะมีเพลงหลอนๆซะหน่อย
ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่ช่วง
รายการเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะไม่เห็นน่ากลัวเลย creeper creeper จุดไฟ เฮ้ยเจอแล้ว เลยข้างบนนู่นข้างบนข้างบนข้างบนเลยมึงวางระเบิดกูจุดเอง วางให้หมดเลยมีหกอันนั่นแหละพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ เนยเร็ว เอ้ยไม่ใช่มันหายเนยมันหายไปแล้วอะ
เอ้า
เฮ้ยนี่นี่เนยเนยทางนี้ทางนี้มึงวิ่งไปวางระเบิดวาง วาง โอ้ยเชี่ยมันหนีไปแล้วเนยทุบทิ้งทุบทิ้ง เออระเบิดหาย โอ้ยเนยข้างหลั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 ง เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ขอวิ่งไปฟันเลยไม่ไหวเลย เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงยินมาดิ
วาร์ปหาย
เดินไปไหนกลัวไง หืมหืมหืมกลัวเหรอ หืม กูตาบอดโอเคหายแล้ว เนยกูตาบอดกูวิ่งไม่ได้
ทำไม
ไม่รู้ว่ามันติดสถานะตาบอดอะไรมันวิ่งไม่ได้ ลองออกเข้ามาดิ <sighs> ไม่หนุกเลยอะ ในวางระเบิดดิ เราจะได้จบกันแบบสวยงาม ไม่แค่นี้หรอ
หมดแล้ว
ลาก่อนนะครับจะเอ่อฝันดีทุกคนครับผมสวัสดี